สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนวันนี้ครูจะมารีวิวการบ้านชิ้นที่ 5 กับที่ 4 นะครับ ก็จะจบลงที่การทำข้อต่อแบบเนียนและไม่เนียนนะครับ อย่างแรกก็คือเราทำการสร้างงานใหม่นะครับ โดยครูจะใช้เป็น Flash File นะครับ Action Script 3.0 เหมือนเดิม อันนี้ครูขออนุญาตใช้Flash CS4 นะครับ เนื่องจากว่า Flash CS5 ครูมันไม่มี ก็เอาตั้งแต่ Flash CS4 ไปก็จะเริ่มมี Bone Tool นะครับ เข้ามาใช้ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ Bone Tool ครับในการที่จะทำข้อต่อ ทีนี้การทำข้อต่อตัวละครเนี่ยหนึ่งเราต้องวางแผนก่อนนะครับว่าเราจะว่าสมมติเราจะสร้างแขนข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ดูองค์ประกอบครับว่าแขนเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยกี่ส่วน ตอนนี้ถ้าสมมติเราลองวาดนะครับ สมมุติคุณลองวาดคร่าวๆดู สมมตินี่เป็นแขนนะครับ <laughs> สมมตินี่เป็นแขนนะก็จะมีทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ก็จะมีส่วนต้นแขน ท่อนแขน แล้วก็ข้อมือนะครับอันนี้คือองค์ประกอบที่เรากะไว้คร่าวๆก่อน ทีนี้เรามาวาดครับ สมมุติว่า <coughs> ครูจะวาดแขนขึ้นมาสักข้างหนึ่งนะครับ ครูวาดท่อนแขนก่อนนะครับ วาดต้นแขนก่อนพอวาดต้นแขนเสร็จปุ๊บ ครูก็ convert ก่อน convert อย่าลืมลงสีนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้ตัว Bone Tool ได้นะครับ ขออภัย <laughs> เมื่อกี้ต้นเรื่องพูดเป็น burn นะครับ เราใช้ selection tool นะครับ เราใช้ selection tool นะครับ ในการที่จะ convert ตัวนี้ให้เป็น symbol symbol ก็คือทำให้มันเป็นรูปที่ภาพในนี้มันรวมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นแอนิเมชันได้ คลิกขวาครับ เอาใหม่นะครับ คลุมนะครับ คลิกขวาที่เนื้อนะครับ แล้วก็ไปที่ convert symbol ครับ ครูก็จะตั้งตรงนี้ให้ชื่อว่าต้นแขนนะครับ ต้นขาขออภัย ต้นแขนนะครับ type ก็อาจจะเป็น movie clip หรือกราฟิกก็ได้ครับครูเลือกเป็น movie clip แล้วกัน แล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ตัว symbol ของต้นแขนมาหนึ่งข้างนะครับ ทีนี้ครูก็จะวาดท่อนแขนต่อไปที่วาดในกระดาษเดียวกัน เพราะว่ากลัวว่าจะจำไม่ได้นะครับ ขออภัยอันนี้คือว่านี่คือเป็นท่อนแขนนะครับ ครูก็ลงสีลงไป <coughs> สังเกตว่าที่ครูทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาตอนที่เราขยับพวกแขนนะครับ คือมันเป็นเนื้อเดียวกันก็จะได้กลืนกันไปเลย ทีนี้ครูก็ใช้ตัว selection เหมือนเดิมครับ คุมไปในบริเวณที่เป็นส่วนท่อนแขนนะครับ คลิกขวาเหมือนเดิม convert to symbol ครับ ครูก็จะสร้างตัวนี้ว่าท่อนแขนนะครับ <coughs> type เป็น movie clip นะครับ โอเค เอามาต่อกันได้แบบนี้นะครับ ต่อไปครูก็จะทำในส่วนของ ข้อมือนะครับ ข้อมือครูก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ สมมุติครูจะเปลี่ยนเป็นสีที่มันออกเป็นสีเนื้อนะครับ ครูก็จะ ใช้ ตัวนี้เพื่อทำให้มันดูเป็นสีเนื้อนะครับ โอเค ก็วาดเข้าไป สมมตินี่คือเป็น มือข้อมือนะครับ สมมติ วาดไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเค แล้วก็ลงสีไปครับ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ใช้ selection tool เหมือนเดิมครับ แล้วก็ คุมบริเวณที่เป็น สีเนื้อนะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ convert to symbol เหมือนเดิม พิมพ์ตรงนี้ว่าข้อมือนะครับ movie clip เหมือนเดิม โอเคครับ ทีนี้เราจะได้ทั้งหมด 3 องค์ประกอบครับ สังเกตว่า จะได้ต้นแขน ท่อนแขน แล้วก็ตัว มือนะครับ ทีนี้เราเอามาเรียงต่อกันแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ใช้เครื่องมือของ <coughs> Bone Tool ในการทำให้มันขยับนะครับ เราก็ไปที่ Bone Tool ที่เป็นรูปกระดูกนะครับ คลิกเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วเวลาใช้งานเนี่ย สังเกตว่าเมาส์เราจะเปลี่ยนเป็นรูปกระดูกบวกนะครับ ให้เราคลิกซ้ายบริเวณส่วนที่เราจะทำเป็น เขาเรียกอะไรทำเป็นข้อต่อนะครับ แล้วก็โยงลงมาในส่วนที่มันเป็นข้อต่อเห็นไหมครับ ถ้าเราโยงมาไม่ถึงส่วนที่เป็นข้อต่อระหว่างท่อนแขนกับต้นแขนนะครับ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ ครูก็โยงมาอีกเห็นไหมครับ สังเกตว่าตอนนี้เราได้ท่อนแขน ที่ ถูก ดัดกระดูกไว้เรียบร้อยเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะ ดัดดูได้ว่ามันเป็นยังไง มันไปทิศทางเป็นไงเห็นไหมครับ ได้แล้วแบบนี้ ทีนี้สมมติวิธีการขยับ สมมติครูให้ท่อนแขนมันอยู่แบบนี้ นะครับ ครูจะให้มันค่อยๆขยับขึ้นมา สักครู่นะครับ ดูตรง keyframe ด้านล่าง สังเกตว่าตรง keyframe นะครับ เมื่อเราสร้างตัวแอนิเมชันขึ้นมา ที่ใช้ Bone Tool นะครับ มันก็จะมีตัว เขาเรียกว่าอะไร armature อะไรสักอย่างเนี่ยตัวนี้ขึ้นมาครับ เวลาเราจะสร้างแอนิเมชันเราไม่ต้องไปสร้างตรง keyframe ใน <coughs> layer ที่ 1 ก็ได้ เราสามารถมาสร้างตรงนี้ครับ สมมติวินาทีที่ 10 นะครับ หรือ keyframe ที่ 10 ครูจะให้มันเริ่มขยับแขนขึ้นมา ครูก็คลิกขวาครับ insert pose นะครับ pose หรือ post เนี่ยแหละ พอ insert pose นะครับ หรือ pose เนี่ย ใน keyframe ที่ 10 ครูค่อยๆ ขยับแขนขึ้นมาครับ สมมติเอางอก่อนแค่นี้นะครับ ลองเล่นดู นะครับ ทีนี้เราครูลองรีวิวดู เห็นไหมครับ มันจะเริ่มเป็นแขนที่ขยับขึ้นมา อันนี้มันเร็วเนื่องจากว่าเฟรมที่ครูกำหนดมันนิดเดียวครับ มันแค่ 10 ต่อไป 20 ครูอาจจะให้มันขยับขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้โทษที ขออภัยครับ ต้องไป insert pole นะครับ อันนี้ไปกด insert frame โทษที ขึ้นมาอีกนิดนึง อะไรเงี้ย เป็นต้นนะครับ ลองเล่นดู แค่นี้เองครับ การสร้างแอนิเมชันอย่างง่ายนะ ก็คือเรากำหนดให้ข้อต่อนะครับ มันเอามารวมกันแบบนี้ แล้วก็ใช้ตัว insert pole นะครับ ในการกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหว แค่นี้เอง ง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำให้ข้อต่อ การทำข้อต่อแบบไม่เนียนนะครับ ทีนี้เราลองมาทำแบบเนียนดูบ้างทำไง ครูก็จะ insert ไม่ใช่ new งานใหม่ขึ้นมานะครับ งานนี้ครูเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ทำแบบเนียนบ้างทำไง หลักการก็เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าการทำให้เนียนเนี่ย เราต้องวาดรูปลงไปเลย <coughs> นะครับ ครูก็จะวาดรูปลงไปเลยครับ โดยที่ไม่แยกส่วนเมื่อกี้ สมมติครูจะวาดรูปแขนอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเป็นขาบ้างดีกว่า ขาสมมติขากางเกงสีน้ำตาลนะครับ ครูก็จะวาดลงไปเลย ขอกำหนดจุดนิดนึง สมมติขานะครับ ครูก็จะวาดขาลงไปแบบนี้ สมมตินะครับ สมมตินี่เป็นต้นขา เสร็จแล้วก็จะเป็นรองเท้าสีฟ้าแล้วกันนะครับ ก็จะค่อยๆวาดไป สมมติแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็อย่าลืมลงสีนะครับ ถ้าไม่ลงสีเดี๋ยวตัว Bone Tool มันจะไม่ยอมให้ทำนะครับ โอ้ไปดูดสีมาก่อน ลืมไปไม่ได้เทสี <laughs> สีน้ำตาลนะครับ โอเค ทีนี้ครูได้ขาแล้วครับ จะทำยังไงให้มันแยกส่วนเหมือนเมื่อกี้ โดยทำแบบเนียนๆนะครับ ก็ไม่ยาก อย่างแรกเลยคือเราก็ใช้ selection tool นะครับ ไปคุมบริเวณต้นขาที่เราต้องการก่อน จากนั้นคลิกขวาครับ convert to symbol นะครับ ก็ตั้งชื่ออันนี้สมมุติครูไม่ตั้งแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อไว้ก็ได้ครับ แยกไม่ให้เรางง ไทยก็เป็น movie clip ธรรมดาครับ กดโอเค แล้วก็ลากมาเก็บไปก่อนนะครับ อย่าไปทำด้วยกันนะครับ เดี๋ยวงง ทีนี้ส่วนที่2ครูก็ตัดอีกครับ ใช้ selection tool เหมือนเดิม ตัดออกมาปึ๊บ คลิกขวา convert เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็น symbol 2นะครับ movie clip ต่อไปส่วนสุดท้ายครับ เราก็ทำเหมือนเดิม convert to symbol Symbol 3นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราได้ทั้งหมด 3 ส่วน ทีนี้เราก็นำ3ส่วนตัวนี้มาต่อเข้าด้วยกันนะครับ พยายาม ต่อให้สนิทนะครับ <laughs> โอเค สนิทแล้ว ทีนี้ ครูจะทำให้มันขยับนะครับทำไงก็เราก็ใช้ตัว Bone Tool เหมือนเดิมครับ ทีนี้ ดู สังเกตว่า มันจะมองไม่เห็นครับว่าอะไรเป็นอะไร เราต้องใช้ตัว selection ดูซะก่อนว่า ไอ้ตรงข้อต่อระหว่างตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ข้อต่อระหว่างต้นขามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวครูก็จะลากมานะครับ สักครู่หนึ่ง ใช้ Bone Tool นะครับ คลิกซ้ายลากมา เห็นไหมครับ สักครู่คงไม่ลงนะครับ ลงละ สังเกตว่าถ้ามันไม่ถึงข้อต่อเนี่ย มันจะไม่ยอมเมื่อกี้ครับ อันนี้มันยอมละ เราก็ต่อเลยครับ จนถึงขา นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง แค่นี้เอง แค่นี้เองนะครับ เนี่ย เราก็ลองขยับข้อต่อดูครับ ง่ายๆเลย <laughs> แต่ปรากฏว่าข้อต่อ เอ้ย ทำไมครู ทำไมเวลาผมขยับเนี่ย มันถึงไม่เป็นธรรมชาติล่ะ เอ้ย แล้วมันมีรอยฉีกอะไรเงี้ย ถ้าเราอยากทำให้มันไม่มีรอยฉีกนะครับ เราต้องเติมเข้าไป อย่างเช่น ครูจะทำที่ตรงหัวเข่าก่อน นะครับ ครูก็งอหัวเข่าให้สุดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครูก็ เลือกครับว่าจะแก้ไขตรงไหน สมมุติครูจะแก้ไขตรงหน้าแข้งขึ้นไป ครูก็ดับเบิลคลิกไปที่ symbol หน้าแข้งนะครับ เดี๋ยวซูมให้นิดนึง พอมาที่ symbol หน้าแข้งนะครับ เราก็ใช้ตัว selection tool เนี่ย สังเกตว่านักเรียนเอาเมาส์มาวางตรงใกล้ๆกับส่วนที่มันตัดนะครับ มันจะเป็นรูป เมาส์แล้วก็มีส่วนโค้งครับ เราสามารถคลิกซ้าย ลากเสริมเข้าไปได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เรา เนี่ยลากเสริมออกมานะครับ ลากเสริมออกมาได้ อ๋อขออภัย ต้องพยายามทำให้เนียนครับ ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง เป็นต้นนะครับ สมมติได้ละก็ดับเบิลคลิกออกมาครับ เห็นไหมครับ เวลามันงอเข่ามันก็อาจจะ มีข้อต่อเหลื่อมมานิดนึงครับทีนี้เราก็ปิดให้สนิทครับ พยายามปิดรายละเอียดทุกรายละเอียดให้สนิทนะครับ พยายามปิดทุกรายละเอียดให้สนิทเลย พยายามปิดทุกรายละเอียดให้สนิทครับ พยายามปิดทุกรายละเอียดให้สนิทนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะทำการเคลื่อนไหวก็ ใช้หลักการของตัวที่แบบอะไรครับ แบบไม่เนียนอย่างที่ครูสอนใน ตอนแรกนะครับ ได้เลยก็คือทำการ insert pole นะครับ เข้าไป โอเค เท่านี้เราก็จะได้ ตัวละครที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรข้อต่อที่มันทำให้มันเนียนๆได้นะครับ อย่างเช่นข้อเท้าเนี่ย เราก็ยืดมาก่อนครับ ยืดมาพอสมควร แล้วก็พยายามเชื่อมเข้าไป เชื่อมเข้าไปนะครับลองทำดู โอเคครับสำหรับวิดีโอชิ้นที่ 5 นะครับ งานชิ้นที่ 5 กับ 4 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนงานอื่นที่มีในห้องครูก็จะมาเพิ่มเติม ซึ่งจะให้พวกเราทำเป็นแอนิเมชันในงานชิ้นที่ 6 ส่งนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ตั้งใจทำงานให้ดีสุด สวัสดีครับ